เอาขอมือหน่อยลูก
สวยขอมือข้างซ้ายเออข้างขวาล่ะข้างขวาเออ เก่งถึงว่าข้างซ้ายบ่ไหนได้ใจข้างไหนข้างซ้ายเอ้า อืมข้างขวาล่ะ เออ เก่งเก่ง ข้างซ้ายข้างซ้ายเออ
หอมเนี่ยมา มาหอมก่อน
ข้างซ้ายบ่จะให้มือนี่บ่ อืมนี่ข้างขวาล่ะ นี่บ่ข้างขวาโอ้ยเก่งเถอะวะ นอนใส่แรง ขอมือข้างซ้ายเนี่ยมั้ยข้างซ้ายข้างซ้ายเออ ข้างขวา สองข้าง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 เอาข้างนี้ขึ้นมาหน่อย โอ้ <laughs> มันหลงตัวนี่ ข้างซ้ายข้างซ้ายซะนะเออข้างขวาเออ ตาคือแดงแต่ว่าสีแดงเลยมั้ง ข้างซ้ายเดี๋ยว อืมเก่ง
อยู่บ้านอยู่บ้านเฮา มาเดี๋ยวเห็นนะ หันมาพี่ สวย
ยิ้มหวานเนอะ
สวย
ขอมือข้างซ้ายขอมือข้างซ้ายขอมือขอมือ
เมื่อเลยอาบน้ำให้มือเดียว
ฮะ ข้างซ้ายข้างขวาข้างขวาข้างขวา เออข้างซ้ายล่ะอืม เก่งเถอะวะรู้จักซ้ายรู้จักขวา แล้วอย่าหัด ผูกเสียกให้หัดให้แก้เสียกได้วันนี้เด้อ มานอนลงนอนลง อืม เก่งขึ้นยังไงบอกนอนก็นอนนี่เนี่ย อืม
ขี่ซ้อ ขี่ซ้อบ่ฮะฮึ
ก็ได้เฮ็ดน้ำใส่ดังวะ
อือฮึฮึ แม่ปิดไฟรันแล้ว
เด็กแล้ววะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยหาไหนนี่ หาสวย สวยเอ้ย ขอมือนะ ข้างซ้าย ข้างขวาล่ะ มือจะซื้อขนมมาฝากด้วย เอามาขนม คันเอาขอมือข้างขวาคันเอาคันเอาข้างขวาคันเอาข้างขวาเออ ผู้ใดอยากได้ผัวเอามือมาข้างขวา ข้างขวา คันผู้ใดอยากได้ผัวอืม อยากได้ผัวแห้งบ่ อยากได้ลูกแล้วบ่
หืม <laughs>
อยากได้ลูกแล้วบ่ใครอยากได้ลูกก็มือซ้ายมา มือขวาก็ได้ มือมือเออ อยากได้ลูกแล้ว เราจะหาพ่อพันธุ์ไหนเด้อ
ไปเฮาไปนอนปะ อืม
อืม
มอตาเปียกเช็ดตา
แล้วก็พูดมันรู้จักความเดียวน้องมันอยู่
มันอาบน้ำบ่ได้มันบ่ถือกับน้ำน้ำตอนนั้น
น้องมันรู้จักเรียกอันอันนี้ให้ออกจากตาน้องมันอยู่
ขี่ช่วยอันช่วยก็ขี่ซอเถอะเนาะ
อืมเขาเฮ็ดน้ำใส่บ่
อืมตีไหมอืม
อยากเป่าอีกหน่อยเลย อ่านอนกันเลยนอนอยู่
บ๊ายบายก่อนสวยบ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง